ปวดสะโพกร้าวลงขาสงสัยเป็นกระดูกเส้นใช้เวลาน้อยหายปวดไวใช้เทคนิคนี้ไม่อยากผ่ามาหาซันหากคุณเป็นปวดสะโพกร้าวลงขาครับผมและคุณเป็นหากระดูกเส้นครับรักษาแบบมาเยอะมากๆแล้วรักษามานานมากบางคนไปกายภาพ100 ครั้ง200 ครั้งบางคนฝังเข็ม10 ครั้ง100 ครั้งฝังเข็มทั่วไปเป็นพันครั้งยังไม่หายวันนี้ครับคุณลองใช้เทคนิคนี้ดูคือการกินยาแก้ปวดครับคุณรู้ไหมครับกระดูกเส้นของไข้มากกว่า 90% หายปวดได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดโดยใช้การกินยาแต่คุณต้องกินยาให้ครบให้ถูกให้ถึงครบพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดหน่อยและที่สำคัญครับมันเส้นประสาทคุณต้องอย่าลืมกินยาแก้ปวดเส้นประสาท นึกภาพว่าแค่นี้อาการปวดคุณก็ดีขึ้นเหมือน 14,000 ที่หมอฟันรักษาแล้วใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยแล้วใครสนใจให้หมอซันจะให้ทักมาที่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line@drsun ตามข้อมูลนี้นะครับส่วนวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ